สองตัวนะ เนี่ย เขาปิดประตูแต่เขาปิดประตูแต่เขาไม่ไม่ล็อกกุญแจ
อืม
แล้วสามคันมันหายไปคันพอมันหายมันก็สะเทือนสะเทือนหลักใช่ไหมอ่าแจ้งแจ้งตำรวจมาตำรวจก็
ล็อกใส่กลอนค่ะ แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ใส่กุญแจ ไม่ได้ใส่กุญแจแล้ว
อืม
แล้วก็ตื่นมาก็ห้าโมงตีห้าหัวรุ่งจะไปจะไปทำงาน
ครับ ครับ
ออกมาก็ไม่มีรถแล้วค่ะ จอดสามคันหายคันหนึ่ง
อืม
ประมาณหมื่นหนึ่งค่ะ ก็ลดผ่อนมันก็สามปีเหลือประมาณครึ่งปีแล้ว
แล้วไปแจ้งความเขาว่าไงบ้าง
แจ้งความแล้วค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไล่กล้องให้ แต่ก็ยังยังไม่เห็นความคืบหน้าอะไร
มันไล่ไม่ได้อะลูก
อืม
ใช่ค่ะ
มันไล่ไม่ได้เหตุผลที่
ที่ทราบทราบตอนนี้ก็คือกล้องใช้งานไม่ได้ ไปขอดูตามบ้านก็แบบบางบ้านเขาไม่ได้เสียบปลั๊กไม่มี
ก็
Wi-Fi อะไรเงี้ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
คือของหมู่บ้านไม่มี
ไม่ไม่
ของหมู่บ้านใช้ไม่ได้ค่ะ
หมู่บ้านมันไม่มีแล้วป่าแต่ว่าที่มีอยู่นี่คือมีของเทศของอบตของเทศบาล
อืม อืม
พอเสียเราก็เขียนคำร้อง
ตอนนี้ก็
โทรหาก็ไม่ไม่มี
ตอนนี้ก็ไปเขียนคำร้องขอของควนปิงแล้วด้วย
ขอ
ขอสาย
เป็นบ้านเลยมาสู้มั่งรถเอาไว้ด้วยตัวกับว่า
เดินขึ้นบนหลังคาฝ้าทะลุกัน ตอนกระเด็น
ถ้าเดินนั้นถ้าเดินขึ้นหลังคายังขึ้นข้างหน้าไม่ได้นะต้องขึ้นต้องขึ้นบนหลัง
ไม่รู้เข้าทะลุจากบ้านทางไหน เพราะว่าฝ้าทะลุก่อนหน้ารถหายเลย ก่อนหน้ารถจะ ฝ้าทะลุหล่นตรงหิ้งพอดีเลย ลอยน่าจะหล่น ขาหล่น
สี่ปีเป๊ะ
นี่ก็ขอให้
คิดว่าจะได้คืนไหมครับนี่
นี่ภาวนาขอให้ได้กล้องจากหน้ารถเขาด้วยเนาะ
อยากอยากขอให้ได้
ถ้ากล้องหน้ารถคือกล้องกล้องอย่างเงี้ยมันไม่
เนี่ยอันนี้อันนี้ป้ายทะเบียน
คิดว่าถ้าหมู่บ้านเรามีวงจรปิด
ติดแล้วไงมันใช้ไม่ได้แล้ว อาศัยเนี่ย
มันจะดีกว่านี้ไหม
จะดีกว่านี้ค่ะดีกว่านี้มากเลย
อืม
อย่างน้อยแบบทางเข้าออกหมู่บ้านมันมีแค่ทางเดียวเอง
อืมอืม
เนาะข้างในไม่ไม่ไม่มีเท่าไหร่มันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ข้างหน้า
คิดว่าถ้ามีกล้องวงจรปิดมันไม่ยากใช่ไหมติดตามคนร้าย
ใช่ค่ะติดตามคนร้ายไม่ยาก
ใช่ใช่
มัน มันเป็นแบบ มันเข้าออกได้ทางเดียวนี่
ใช่ค่ะมันเข้า
ใช่
มึงจะมา
ออกได้ทาง
กว่ากว่าจะ
ทำอะไรมึงก็ต้อง
เดียว
ลากไปถึงทางออกก็ไกลอยู่นะคะเนี่ย
ออกทางนี้ ไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะรถมันไม่ได้ยอมรับว่าไม่ได้ล็อกคอแต่คืออยู่ในรั้วเราใส่กลอนแต่ไม่ได้ใส่กุญแจ
อืม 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 หมู่บ้านก็ไม่มีเวรยามไม่มีอะไรเลย
มาไม่มี
ไม่มีค่ะรปภก็ไม่มี
โอ้ยไปที่ไปจ้างรปภขากยาที่สิบบาท
อ๋อ
คือคืนนั้นนั้นมีก็ไป ไปงานวันเกิดเพื่อนมาแล้วก็กลับมาที่บ้านรถมอไซค์ก็กลับมาจอดแล้วก็นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน อยู่จนประมาณตีสองค่ะแล้วพอว่าตีสองก็เข้านอนตีห้าหัวรุ่งเนี่ยตื่นจะไปทำงานที่สนามบิน ตื่นมาก็ประตูรั้วเปิดอยู่แล้วรถก็หายไปหนึ่งคันจอดอยู่สามคันไม่ล็อกคอสักคันนึงค่ะ ก็เป็นรถคันสีแดงหายไปจากบ้านตอนตีห้าหัวรุ่ง ก็น่าจะหายช่วงประมาณตีสามตีสี่อะค่ะ
คิดว่าถ้าเรามีกล้องวงจรปิดหรือกล้องปิดใจได้นี่ตามเข้าออกทางเดียวนี่ มันสามารถเห็นคนร้ายได้ไหม
สามารถเห็นคนร้ายได้ค่ะถ้าถีบออกไปยิ่งรถเป็นท่อท่อดังด้วยค่ะถ้าว่ามีการขับขี่ออกไปอย่างเงี้ยหรือสตาร์ทเครื่องไปน่าจะได้ยินเสียงท่อแต่อันนี้น่าจะเป็นเหมือนถีบออกไปหรือลุนออกไปอะค่ะ แล้วก็ทางเข้าออกหมู่บ้านมันก็มีแค่ทางเดียว น่าจะหาตัวคนร้ายได้ไม่ยาก
ครับ เราอยากเรียกร้องไปยังผู้ที่รับผิดชอบอย่างไรบ้างครับ
คือให้เป็นว่าติด กล้องให้ใช้งานได้ทุกตัวดีกว่าติดเอาไว้แล้วมันใช้งานใช้การไม่ได้อย่างเงี้ยเวลาเราตามหาคนร้ายเราก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ภาพไม่ได้เบาะแสอะไรเลยอย่างมากเราก็แค่รู้ว่ามีรถหายไป มีของอะไรหายไปที่ได้ยินมาก็มีเป็นพวกต้นไม้ ที่หายเล็กๆน้อยๆแต่รอบนี้มันของมันชิ้นใหญ่แล้วรถมอไซค์แล้วมันก็ยังผ่อนอยู่เรายังต้องใช้อะไรเงี้ย ใช้ทำงานรถใช้ทำงาน เราต้องยังต้องผ่อนเรามันก็เหมือนเราผ่อนกุญแจไปเปล่าๆรถเราไม่ได้ใช้อะไรเลย สี่ห้าวันนะคะ
อืม
วันจันทร์
ฐานะกรรมการหมู่บ้านนะครับอยากเรียกร้องอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ความต้องการก็คืออยากให้เทศบาลร่วมกับ สำนักงานการเคหะ ติด กล้องวงจรปิดถ้ามีเป็นไปได้อยากขอเพิ่มแต่ว่าถ้าเขาไม่อย่างเทศบาลพูดว่าเทศบาลไม่มีงบประมาณขอให้มาปรับปรุงหรือให้มาแก้ไขตัวที่ติดอยู่แล้วอ่ะคือแก้ปัญหาให้ชาวบ้านพอเราเดือดร้อนแบบเนี้ยแบบรถหายอะไรเนี่ยพยาน ตัวแรกพยานเอกคือกล้องวงจรปิด ความต้องการเดือดร้อนที่สุดและก็เร็วที่สุด ก็ขอให้เสนอไปทางเทศบาลทาง นายกเทศมนตรีนะคะ
ครับ
ว่า ตั้งแต่เขาได้มาปีกว่าเขาไม่เคยลงมาดูแลเราก็ไม่เสียใจแต่พอเราเดือดร้อนเรามีผลกระทบ มันไม่มีใครรับผิดชอบทรัพย์สินของเรา ต้องการกล้องวงจรปิดอันดับแรกปากท้องค่อยว่ากัน
ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาเรื่องโจรเยอะ
มัน นานแล้วนะลูกสามปีแล้วไม่มีเนี่ยเพิ่งจะมีครั้งแรก ในสามปีนะสี่สองสี่เอ่อสี่สองสี่สามสี่สี่มันไม่มีแต่เนี้ย
ครับ คิดว่าถ้ามีกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้องวงจรปิดใช้ได้นี่พอจะทราบเบาะแสคนร้ายไหม
เออ พอ ชัก วันก่อนมันเคยมีตอนไม่เสียเขามาเอาเหล็กคูณว่าภาพรูปภาพที่บ้านมีนะ ค่ะมันได้จากกล้องวงจรปิดแล้วก็มาให้ทางสำนักงานเคหะพิมพ์ออกมานู่นยังมีเลยคนกันตัง
คิดว่าสามารถป้องกันเหตุร้ายในหมู่บ้านได้
เหตุร้ายได้คืออย่างน้อยๆตำรวจก็หาง่ายชาวบ้านก็จะพอจะได้รู้เบาะแสว่าคนนอกคนในคนในชุมชนหรือคนนอกชุมชนเข้ามาสร้างปัญหาถ้าเรามีกล้องวงจรปิดนะ คือกล้องวงจรปิดนี่เป็นตัวเอกของคดี
ครับ
ไม่ว่าคดีอะไรแหละถ้าเรามีกล้องวงจรปิดเนี่ยพยานบุคคลบางทีเขาไม่กล้าให้ เขาไม่กล้าบอกก็กลัวอันตรายแต่กล้องวงจรปิดเขาไม่กลัว